แทนแทนมาแล้วครับเราจะมารีวิวช้างวัวควายแล้วก็ซุปเปอร์ฮีโร่กันเลยนี่นะครับมีซุปเปอร์ฮีโร่เพียบเลยนะครับน้องๆรู้จักกันหรือเปล่าว่าตัวอะไรกันบ้างนี่อ่ะตัวแรกเลยดีกว่า
อุ้ย
ได้แกะยัง
ยัง
ไม่ได้แกะอ่ะตัวไหนที่แกะแล้วบ้างมาดูกันซิ นี่อันนี้เทพเจ้าทอว้าวมีค้อนด้วยนะครับดูสิเห็นไหม นี่ทอเทพเจ้าสายฟ้าอันนี้กล่องละยี่สิบบาทโยกแขนได้ด้วยโอ้โห มา
มีไฟด้วยนะ
เฮ้ยไหนจริงดิ
กดที่ข้างหลัง
ไหน เฮ้ยเฟี้ยวมาก อ่าตัวถัดไปซิมีอะไรนี่อันนี้อะไร นี่กัปตันอเมริกานี่มาละ
โอ้มีโล่ด้วยนะ
โอ้ยมีโล่ด้วยจริงดิไหนใส่โล่ใส่ใส่โล่ ว้าว โอ้ยเท่มาก
ไปตรงนี้
มีไฟด้วย ติดไหมโอ้โหติดอ่ะตัวต่อไป
อ้าว
อันนี้เรียกว่าอะไรครับเรียกว่าอะไรครับ
ฮัก
อืม ฮักนี่ก็ไม่มีอะไรไม่มีอาวุธครับทุบอย่างเดียวทุบโดดทุบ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 อย่างเดียวนี่มาขี่ช้างนะครับนี่อ่ะฮักขี่ช้างไว้นะครับอ่ะอ่ะตัวต่อไปแอนแมน อืม โอ้ยแอนแมนมีปืนด้วยนะครับอืมไหนขี่ขี่ขี่ควายได้ไหมขี่ขี่ควาย อ่าอ่ามาต่อไปเอาวัวควายไปวิ่งกันอ่าไปไปเลยนี่วัวอันนี้เอาควายเอาควายก่อน อ่าไปวิ่ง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 ชนอ๋อ อ๋อ ไหนเอาช้างเอาช้างเอาช้างเอาเอาช้างวิ่งบ้างเอาช้างช้างวิ่งบ้าง อืม มาแล้วโอ้ เอาต่อไปวัววัวลองเอาวัวมาวิ่งซิ เอาตัวไหนขี่นี่กัปตันอเมริกา
ไม่ได้กางขาไม่ออก
อ่าโอเคงั้นวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยววันหน้าเรามีของเล่นอะไรมาอีกเดี๋ยวจะมารีวิวกันอีกนะครับบ๊ายบาย อันนี้หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหมดเลยนะครับอืม